สวัสดีครับวันนี้เรามางานบุญครับที่ สระบุรีครับวันนี้ รถแต่ละคันครับรถแต่ละคันครับ มีแต่ทีมงานสวยๆเลยครับ ไม่รู้ว่ารถใครบ้างครับ วันนี้เราก็ เอาหินมาบริจาคครับหินคลุกครับ ในรถเสียอุ้มครับรถเสียอุ้ม มีแต่รถหล่อๆเลยครับ รถหล่อรถหล่อรถหล่อ รถหล่อครับรถหล่อ โอ้โห แต่ละคัน ทีมงานชาลีครับทีมงานชาลีครับ เอ็นเน่เอ็นเน่เอ็นเน่ เอ็นเน่ รถเราจะอยู่คันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้มีทั้งพ่วงมีทั้ง หัวลาก แสบหูเกิน รถเราเมื่อไหร่จะออกมาเนาะ นี่ก็จะเป็นหิน 3C ครับ เยอะมากวันนี้เยอะเยอะมากเลย สวยมากเลย วันนี้ให้ลูกน้องขับครับ โอ้ ตัวนี้เป็นซีรีส์700ครับแท่นเตี้ยครับแท่นเตี้ย เตี้ยมากเลย แสบหูมาก ทีมงาน ปอประสบโชคครับ รุ่งเรืองปอประสบโชค สมชายครับไฟชุดไฟ สมชาย ทีมงานรุ่งเรืองปอประสบโชคดีมาเยอะมากเลย ล้อเงาดีเลย หมก ถ้อยเสียบุบแล้วครับบุบแล้วครับ หมกอยู่ในหัวของเราหมกอยู่ในหัว อู้ เด็ดเกิน เด็ดเกินคันนี้6 ล้อ นี่เป็นไงครับ สุดเด็ดสุดเด็ดสุดจัด นี่ก็จะเป็นหิน นี่น่าจะเป็นหินแบบ ต้องโกยลงนะ มาด้วยใจครับมาด้วยใจ มาด้วยใจครับดูครับ ต้องโกยลงไม่งั้นก็ใช้รถตัก นี่ก็จะเป็นทรายครับ เยอะมากเลย ขบวนก็เรียงแถวกันไปเรื่อยๆครับ น่าจะหมดแค่นี้แล้วก็ไป ชมกันที่วัดกันต่อ นี่ก็ทรายครับ มีหินทรายแล้วก็อิฐบล็อก นี่ก็ หินคลุกครับ หินคลุกก็จะเท ประมาณนี้ครับ ก็จะมีรถไถ ติดหรือเปล่าคันนี้ น่าจะติด ต้องมีรถติด โอ้ตา ดันเลยครับตา อยู่ข้างหลัง
อย่า สวัสดีครับ อย่า มาไง อย่า เห็นนะ
พันนะพัน พัน พันพันพันม้วนพันอ่ะพัน พันเนี้ยเออพันเออ ไม่พันพันวนวน วนให้มันหนาน่ะ อย่างนี้มันจะยืด ม้วนเป็นเกลียวอ่ะม้วนเป็นเกลียวอ่ะม้วนเป็นเกลียวอ่ะ ม้วนสเตย์เป็นเกลียวก่อน มันจะแน่น ผูกให้แก้ได้นะ
พันได้แต่ไม่มัดเด้อ
ผูกให้แก้ได้นะ เออม้วนอย่างนั้นแหละ สเตย์มันอยู่ในรถผมสเตย์ลากอ่ะ ผูกให้แก้ได้นะ
มัดเลยครับ
รถไถก็ลากขึ้นมั้ง ถอยอีกถอยอีก เดี๋ยวค่อยดูก่อนจะเอามาม่าหรือไวๆเดี๋ยวไล่ลูกน้องลงก่อน หรือจะให้ลูกน้องผมเทจะเอาไปไหน
ไม่
อยากเห็นช่างเอี๋ยวเทดีกว่า
ฮะ
อยากเห็นช่างเอี๋ยวอ่ะ
พันทบพันทบเอา อีกไม่ เอออย่างนั้นแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ แค่มันล็อกอยู่อ่ะ ถอยได้ดึง อีก พอ ไปไป ไปไปไป
ไม่ได้เราช่างเอี๋ยวมาที่ไหนมาไล่ที่นั่นครับ
ไปแล้ว กันชนไปแล้วกันชน กันชน กันชนบุบแล้วกันชนอ่ะ กันชนงอแล้ว
เป็นไร ไปเลยไปเลย ลากไปได้กันชน
ไปไว้ลาก ก็ไว้อย่างนั้นแหละไว้ลาก เออไว้ลาก เออรถไว้ลากพอจอดตรงนั้นแหละ ราดเลยราดเลยราดเลย ราดเลย ไม่ได้เลยนะ36อ่ะ
ไม่มันเป็นอย่างนี้เหรอลากอ่ะ
ใช่ จอดตรงไหนที่มันไม่ติดอ่ะ
โน้นทางโน้นอ่ะเอ๊ะโน้นอ่ะ
มาแล้วน่ะถอยท้ายเนี่ย
ถอยท้ายไปเลย
เออไปดิฟอยู่ข้างหลังข้างในนั่นแหละ สวัสดีค่ะคนสวยทำไมต้องเดินหลบอ่ะฮะ ทำไมต้องเดินหลบอ่ะ
ไม่ได้รู้
เราไม่ได้เจอกันนานสวยเลยสวยขึ้นเป็นกองเลยนะเนี่ย
กอง
คันที่สองครับคันที่สอง
กินอะไรกันยังอ่ะ ทั้งเอวนู่นมีของโรงงานมากิน
ไม่ยากไม่ยาก
มาตีอะไรเนี่ย
คันไหน ไม่รู้ อันนี้หินอะไรหินคุก ราดเลยราดปูตรงนี้ก่อนเลย ขึ้นขึ้นตามตามตาม พอตรงนั้นพอบ้าง ราดเอาราดเอา ราดเอาเลยราดเอาเลย พอราดเอาราดเอา ไป ไป ไปไป ไปไป ไป ไป หินคลุกครับหินคลุก เนี่ยทำทางตรงนี้ก่อนเนี่ยปูตรงนี้ก่อนเนี่ย โอ้โหรถแต่ละคันแล้วก็ถึงที่เท เดี๋ยวยังไงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ